มาที่ค่ะอุบัติเหตุในเขตอำเภอศรีราชานะคะรถกระบะค่ะวิ่งลงมาจากเขาสามมุกด้วยความเร็วสูงนะคะเสียหลักไปพุ่งชนกับรถเก๋งก่อนที่จะไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้านั้นหัก2ท่อนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายบาดเจ็บ5รายค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่าย2โมงนะคะที่อำเภอแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีตำบลแสนสุขค่ะซึ่งงานนี้พันตำรวจโทธีรวัฒน์จันทร์ศรีเพชรสารวัตรสถานีตำรวจภูธรแสนสุขนะคะก็ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยไตรคุณธรรมค่ะ อย่างสภาพที่เห็นนะคะรถคันนี้คือ Toyota Sport Rider สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนวแหวนยอยักษ์8305 กรุงเทพมหานครเสียหลักค่ะพุ่งลงมาจากเขาสามมุกอำเภอเมืองชลบุรีแล้วไปชนกับเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย8376ฉะเชิงเทราก่อนที่จะไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้านะคะทำให้ผู้โดยสารที่มากับรถ7รายเนี่ยติดอยู่ในรถเป็นชาย4รายหญิง3รายเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลืออย่างลำบากค่ะต้องมีการใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนะคะก่อนที่จะนำตัวส่งที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ นอกจากนี้นะคะในที่เกิดเหตุก็ยังมีผู้เสียชีวิต1รายเป็นหญิงไม่ทราบชื่อค่ะสวมเสื้อแขนสั้นสีชมพูกางเกงขายาวสีขาวอายุประมาณสัก 25-40 ปีสภาพศพคอหักศีรษะแตกค่ะ สอบสวนคนที่ขับรถเก๋งนะคะให้การว่าเมื่อขับรถมาถึงทางลงเขาสามมุกก็ต้องตกใจค่ะเมื่อมีรถกระบะนะคะมาชนท้ายที่ด้านรถอย่างแรงมองไปที่กระจกด้านข้างก็พบว่าพุ่งลงมาจากเขาสามมุกก่อนที่จะไปเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้านะคะมีผู้โดยสารเนี่ยติดอยู่ในรถร้องขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากจึงโทรให้เจ้าหน้าที่มาทำการช่วยเหลือค่ะซึ่งคาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวนะคะอาจจะไม่ชำนาญทาง แล้วก็
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือเบรกรถเนี่ยอาจจะขัดข้อง
กับ
แล้วก็ขับมา
ครับครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกว่ายังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือรวมแล้วเป็น2ราย
ครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเส้นทางที่เราไม่เคยไปหรือว่าสัมผัสมาก่อนโดยเฉพาะแถวทางบ้านผมเนี่ยขึ้นไปลำพูนเชียงใหม่เนี่ยทางมันแบบว่าคดเคี้ยวแบบ
ใช่ ค่ะ คดเคี้ยวมาก
ถ้าไม่ชำนาญทางจริงๆอย่าใช้ความเร็ว้มากนะบางทีแบบ
โอ ค่ะ
โอ้อันตรายมากนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับปิดท้ายเปิดห้องข่าววันนี้นะครับ